dangaioh โจมตีทั้งระยะใกล้และระยะไกล แถมมีความรุนแรง ถึงแม้ในเนื้อหาหลักจะใช้นักบิน 4 คน แต่ในเกมจะใช้นักบินหลักเพียงคนเดียวคือโร สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ สารานุกรมเหล็กไหล ข้อมูลหุ่นยนต์ dangaioh ค่ะ dangaioh ประเภทซูเปอร์ Hyper Combat dangaioh กันยายน 1987 ถึงกรกฎาคม 1989 OVA 3 ตอน นักรบพลังจิต 4 คน ใช้พลังจิตควบคุมยานรบ 4 ลำ และรวมร่างกันเป็น dangaioh อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ทีม dangaioh ออกเดินทางเพื่อปลดปล่อยจักรวาล จากการกดขี่ของกัปตันกาลิมอส
考えよう見山。
dangaioh เป็นยูนิตหุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วยพลังจิตจากนักบิน 4 คน มีอา อลิส ผู้ควบคุม ดันเมคานิก 1 เป็นส่วนหัว โรคัน ดันเมคานิก 2 ลำตัว รันบาโนม ดันเมคานิก 3 ส่วนแขนและปลายทันเดอร์ ดันเมคานิก 4 ส่วนขา ข้อมูลจำเพาะยูนิตประกอบร่าง dangaioh ใช้นักบิน 4 คน ควบคุมโดยเป็นเพศชาย 1 คน โรคัน และที่เหลือเป็น 3 สาว 3 สไตล์ ใน Super Robot Wars ไม่มีการพูดถึงการแยกร่างของ dangaioh ใช้นักบินหลักเพียงคนเดียวคือโร สามสาวจะปรากฏออกมาเฉพาะเวลาที่มีเหตุการณ์ในฉากกับการใช้ท่าไม้ตายที่เป็นคัตซีน นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ โรคัน dangaioh dangaioh โจมตีทั้งระยะใกล้และระยะไกล แถมมีความรุนแรง ถึงแม้ในเนื้อหาหลักจะใช้นักบิน 4 คน แต่ในเกมจะใช้นักบินหลักเพียงคนเดียวคือโร ซีรีส์ออน
俺が預かる。
คอมแพค อิมแพค เค
サイキックザンダイクサイキックウェーブ。
สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ